ในคิดทางการศึกษาอย่างอาจารย์พิชาติ กับพรรคส้มเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นทางเดียวกันที่เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหม แนวคิดเรื่องความยุติธรรมกับอาจารย์มุนินก็เป็นทางเดียวกันที่เราก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้บอกว่ามาเป็นรัฐมนตรีคนนอกโดยไม่มี
ครับ
ดี เอ็น เอ โดยไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบคล้ายๆกับว่า เอ่อ
ลอยมา
ลอยมามาเสวยเก้าอี้อะไรแบบนี้มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความผูกพันอะไรเลยเพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องแลกนะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเขาต้องแลกนะ เนี่ยไม่ใช่ว่าเออคุณคิดว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีพอไม่ได้เป็นแล้วคุณกลับไปสู่ตำแหน่งเก่าอย่างสบายๆไม่ใช่นะ
อืม
คุณต้องเจอแรงเสียดทานอะไรเยอะแยะใช่ไหมผมคิดว่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องหลักการว่าโอ้รัฐมนตรีต้องมาจากสสนี่ผมก็ยังคิดว่า มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์เข็มทองบอกว่าอันนี้เราจะ ตัดอะไรแบบ <laughs> ตัดทางเลือกกันหมดเลยเหรอ
ครับ คือผม ผมคิดว่ามัน มันมีบางที่ มันมีบางที่ อย่างเช่น ถ้า ถ้าเป็นที่อังกฤษ มันก็ มันก็จะมี
ใช่
ไอ้ norm นี้ หรือว่าถ้าอย่างอังกฤษเนี่ย คนจะมาเป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่เป็นสสก็ต้องเป็นอยู่สภา อยู่สภาบน เขาจะแต่งกันเป็นสภา
ใช่
แต่มันก็ แต่มันไม่ใช่ข้อบังคับไง
ใช่คือคือมันต้องดูว่าไอ้งานเข้ามาเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับพรรคความรับผิดชอบการร่วมงานอะไรกันขนาดไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้คนที่เข้ามาผมก็คิดว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยถ้าเรารู้ก็คือว่า เขาก็มีความมีจุดยืนเดียวกัน
ครับ
นะมีทัศนะที่คล้ายๆกันเมื่อต้องตรงกันอาจจะไม่ต้องหมด หมดทุกอย่างแล้วทีนี้อีกคนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไปบอกว่าเออทำไมไม่เอาคนที่มี ดี เอ็น เอ ของพรรค ผมถามว่า ผมก็บอกว่าไอ้ ดี เอ็น เอ ของพรรคเนี่ยมันนึกถึงสมัยปฏิวัติธรรมชูคติพจน์ประธานเหมา
<laughs>
เข้าใจไหม คือ คุณ
<chuckles> หาเลือดบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อต้องหาเลือดบริสุทธิ์มาเป็นผู้จัดการโรงงาน อะไร
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมไอ้ไอ้ประเภทแบบคนที่มันเชี่ยวชาญเรื่องการผลิตเรื่องหนังเนี่ยถีบมันออกไปเพราะมันไม่ได้ชูคติพจน์
ครับ
ผมก็คือจีนแม่งเจ๊งจีนยุควัฒนธรรมเนี่ยแม่งเจ๊ง
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอบอกว่าคุณจะเอา ดี เอ็น เอ คุณไม่เอาคุณคนเรามันต้องดูหลายอย่างมันดูความสามารถความเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่
อืม
บุคลิกท่าทีการเข้ากับคนอื่นได้ไหมการทำงานกับคนอื่นได้หรือเปล่าความเข้าใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือองค์ประกอบกันของการเอาคนเข้าไปสู่ในตำแหน่งหน้าที่ไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคที่มีอุดมคติหรือไม่มี
ครับ
สสบางคนที่ไม่ได้ไปต่อมี ดี เอ็น เอ เข้มข้นจริง แต่ความเหมาะสมด้านอื่นเขาไม่มี การทำงานกับคนอื่นเขามีปัญหา ผมก็ไม่อยากพูดตรงๆแต่ผมก็คิดว่า มันก็เป็นเป็นจริงอ่ะเราฟังหลายหลายด้านแล้วมันก็เป็นจริง มันก็ควรจะต้องยอมรับกัน